ผมชื่อเด็กชายกิติทัศน์เสือเอกครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองครับ
ผมชื่อเด็กชายธนวินหนองทองครับศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งครับ
ผมชื่อเด็กชายเจนรงค์มุสอาครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งครับ
ผมชื่อเด็กชายยงวิเทครับ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองครับ
ผมชื่อเด็กชายเมษาธรรมสาโทษครับ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาม สามทับสองครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราอยู่โรงเรียนเป็นสถานที่แรกนะครับ ก่อนจะเตรียมตัวไปสถานที่ต่างๆครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ
ตอนนี้พวกเราก็ถึงตึกแดงเป็นสถานที่ที่สองแล้วนะครับ
แดงจตุจักรไม่ได้เป็นอาคารประวัติศาสตร์ แต่เป็นชื่อเรียกตึกแดงวินเทจ ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดนัดจตุจักร อาคารนี้เป็นแหล่งรวมสินค้าขายเสื้อผ้าและสินค้าแฟชั่นวินเทจและสไตล์ย้อนยุค
Thailand? I love the people, I love the food, I love the culture, the shopping, and the people are. We are from Israel. I love Macau. For me, it's my first day, so I didn't eat today. What do I need to eat? What's your favorite food? I love papaya. Sometimes. Winter? It's okay. Yeah. For students, uh, that you are doing great and have good great school and go travel the world. Yeah.
ตอนนี้นะครับ ผมก็ถึงที่วัดพระศรีสถานที่ที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆครับ
วัดพระศรีมหาธาตุสร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อย เป็นอนุสรณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียมาประดิษฐาน ทำให้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพระศรีมหาธาตุ เพื่อเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนา และศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน
ตอนนี้นะครับถึงตลาดเซฟวันโกเป็นสถานที่ที่สี่นะครับ ดูรอบๆเลยครับ
ตลาดเซฟวันโก เป็นตลาดที่ต่อยอดมาจากตลาดเซฟวันโคราช เดิมทีพื้นที่เซฟวันโคราชเป็นห้างสรรพสินค้าชื่อเซฟวัน ซึ่งปิดตัวลงหลังวิกฤตเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และพลิกโฉมมาเป็นตลาดนัดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน จากนั้นก็ได้ขยายสาขามาที่กรุงเทพโดยใช้ชื่อว่าเซฟวันโก
ตอนนี้พวกเราพวกเราสถานที่สถานแล้วนะครับตลาดนัดตลาดด่วนเลียบด่วน
ประวัติเลียบด่วนรามอินทรา เกิดขึ้นจากการก่อสร้างทางพิเศษฉลองรัชเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรหนาแน่น โดยถนนที่ขนานกับทางด่วนนี้ ชาวบ้านจึงเรียกว่าเลียบด่วนรามอินทรา หรือถนนประดิษฐ์มนูธรรม ส่วนแรกเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และส่วนที่สองเปิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
สวัสดีครับ หลังจากที่พวกเราได้ไปสำรวจสถานที่ต่างๆในกทมนะครับ อยากจะสรุปว่าการที่พวกเราไปนะครับ ได้ความรู้แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆต่างๆด้วยครับ ได้เปิดโลกด้วยครับ แล้วก็ได้สนุกสนานกับเพื่อนๆด้วยครับ อยากจะขอบคุณคุณครูสุริพรค่ายใสคุณครูจิ๋มครับ
และขอขอบคุณคุณครูพรพิมล เดชวงศา คุณครูอุ๊ครับ
ฝากกลุ่มหกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ